สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวรัชนา อสุรินทร์ เลขที่แปด ชั้นปีที่สองทับสาม คณะศึกษาศาสตร์ สถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตเพชรบูรณ์ วันนี้ดิฉัน จะมาสอนการเดาะตะกร้อเบื้องต้น หนึ่ง มีเท้านำเท้าตาม สอง ตามองที่ตะกร้อ แล้วเดาะ มีใจจดจ่อและตั้งใจ มีสติ พยายามประคองตะกร้อไว้ไม่ให้หล่น ต่อไปนี้จะเป็นการโชว์การเดาะตะกร้อด้วยตนเอง ไปชมกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ